Welcome to Pai Canyon ครับ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Pai SGM เนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็มาจอดตรงลานจอดรถเรียบร้อยนะ วันนี้ไม่มีคนนะครับ ไม่มีคนเลยนะ อากาศค่อนข้างปิดนะ ฝนตกนะครับ ก็เป็นวันจันทร์วันหยุดนะ วันหยุดแห่งชาติเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะ ก็อาจจะไม่มีแสงอาทิตย์ให้ดูนะ ก็ไปดูบรรยากาศปายแคนยอนกัน ไป let's go ไปเลยครับ ก็เดินขึ้นไปประมาณห้านาทีนะ ถ้าสุขภาพแข็งแรงนะ ก็เดินขึ้นไปประมาณห้านาทีฮะ แต่ผมนี่น่าจะถึงสิบนาทีฮะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ <laughs> รีบเปล่าฮะค่อยๆเดินขึ้นไปฮะปาย SGM ครับผม ไปชมบรรยากาศปายแคนยอนกันนะไปเดินเล่นนะ เดินเล่นออกกำลังกาย เมื่อกี้ก็ไป เข้าป่าวัดพระธาตุศรีวิชัยมาแล้วนะ ก็เมื่อกี้ฝนตกปรอยๆนะ ฝนตกปรอยๆพระอาทิตย์อากาศปิดครับวันนี้นะ ช่วงบ่ายๆนะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะ ก็ดวงอาทิตย์จะตก หรือว่าไม่ตก หรือว่าจะเห็นหรือไม่เห็นก็ไป let's go นะ ขึ้นไปแล้ว ตามบรรยากาศไป เดินเล่นกันนะครับ ออกกำลังกาย สร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อขานะ let's go เลยฮะ ฝนตกมาก็มีเห็ดออกนะ แต่ว่ายังคงยังออกไม่เยอะนะ เห็ดถอบนะ เห็ดอะไรต่างๆนานา บรรยากาศข้างทาง พอสมควรครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะ จะได้เห็นบรรยากาศการเดินนะฮะ ฝนก็ มาหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วแต่เขานะ เขาอยากมาก็มานะฝนนะ ไม่อยากมาก็ไม่เป็นไร ก็ ชมบรรยากาศ ที่มัน ค่อนข้างจะเงียบเหงานะ เงียบสงบนะ นักท่องเที่ยวก็คงจะไม่มาฝนมันจะตก เราก็ เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาให้ชมนะ Pai SGM ครับ นี่เลย Let's go ไปแล้วฮะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ก็เดินเล่นนะ ชมหัวล้านไปก่อน เดินเล่นนะ PAi SGM ครับ ชมบรรยากาศเลย Let's go มีความสุขนะ เหนื่อยพักแป๊บ พักแป๊บนึงครับ เดินมาแค่นี้ก็เหนื่อยละ ก็ตรงนี้เป็นศาลาพักลมพักฝนนะ เดี๋ยวออกกำลังกายแป๊บหนึ่งเหนื่อย สุดยอดเลยฮะ วิวนี้สวยมากเลย เดี๋ยวจะเทควิวให้ดูนะ ว้าว เดี๋ยวเขาออกกำลังกายแป๊บนึงครับ เดี๋ยวค่อยไปต่อนะ PAi SGM ครับ ชมบรรยากาศสวยๆ งามๆออกกำลังกายแป๊บนึง เดี๋ยวไปต่อ ได้นิดเดียวครับ <laughs> เหนื่อย ไปต่อครับ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นตรงนั้นนะให้ใช้ความระมัดระวังแล้วกันนะ ตรงนี้สวยครับ เดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันนะ ไป let's go
No, no. Don't jump today. Don't jump. It's gonna be a cool picture.
We enjoy. ไปต่อฮะ let's go.
We had never been to Dublin, and, and um, so when
เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นกันนะฮะ
It's my last holiday, so I will be fine.
Don't jump นะ lady. No jump นะครับ Be careful. Take care. Welcome.
ก็เรามาถึงจุดชมวิวแล้วฮะ แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง Let's go เลย
Hmm?
Let's go.
Thank you.
Yeah. No jump นะ You can go around over there, over there, around, around there. Or this side around. Go to the tree.
I won't come.
ลมเย็นดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วฝนมันจะตกนะครับ นู่นฮะฝนมาแล้วฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินอ้อมกลับนะครับ ส่วนนู้นนะ อ้อมไปตรงนู้น แล้วก็ลงไปข้างล่างแล้วปิดคลิปนะครับผม โอเค ไป let's go เดี๋ยวเราจะกลับนะ เราจะกลับเส้นนี้ลงไปข้างล่างนะ แล้วก็ปีนขึ้นไป กลับไปสู่ทางเข้านะ ไป let's go. Welcome. ตกเรียบร้อยครับ โอ้โห ไปกล้องกิ่งไม้ตกเรียบร้อยครับ เดี๋ยวค่อยใส่กล้องเข้าไปใหม่นะ แหมเลียวถามจริงๆเนี่ย แล้วเราขึ้นไปข้างบนนะ อยากให้บรรยายเก็บบรรยากาศที่มันสวยๆแล้วกันนะ แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตกลับกล้องแป๊บหนึ่ง Back flip, back flip, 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 flip and slide down. You flip, flip. โอเค นั่นแหละ you flip and slide down. โอเค นั่นแหละ get get.
ก็เวลาลงที่ชันนะ ก็ต้องหมุนตัวลงนะ เห็นไหมดูเพื่อนเราลงมาเห็นไหมโอเคไปต่อครับ เมื่อกี้โทรศัพท์ไปโดนกิ่งไม้หล่นเลยฮะ ดีนะที่ไม่แตก ไป let's go โอเค ไปต่อฮะขึ้นไปฝั่งนี้แล้วกันจะได้เห็นโอ้ยกิ่งไม้เนี่ย ถ้าให้ปลอดภัยนะ เราจะต้อง เนี่ย เดินไปตามร่องน้ำนี่ ขึ้นไปตามร่องน้ำนะนี่ปลอดภัย ไม่มีลื่นครับตรงนี้ เพราะไม่มีก้อนหินอยู่เนาะ ปรับกล้องแป๊บนึงเลยโอ้ยเหนื่อยเนี่ย เราก็เดินไปตามร่องหินเนี่ยร่องนี้ เดินขึ้นไปนะฮะเดินขึ้นไปเลย ตามร่องหินโอ้โหโอ้ welcome welcome มาเลยมาเลยนะ you get the water เนี่ยนะ
Yes.
เนี่ยนี่นี่ on the rock เนี่ย
Yes, water.
not slippery
Texas water.
on the rock นี่ not slippery ก็ตามเดินมาตามร่องหินนี่ไม่มีคำว่าลื่นนะ ขึ้นมาเก็ตนี่นี่เลยว้าวเห็นไหมฮะก็ไปต่อได้ครับ สุดยอด เดี๋ยวเราอ้อมกลับละ เดี๋ยวฝนมันจะตกครับผม โอ้หยุดถ่ายเก่งมากเลยกันเก็ตกันเก็ตสุดยอด take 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 welcome welcome เยี่ยมมันเหนื่อย
Great.
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ก็เราก็เดินอ้อมนะ ช่องทางเล็กๆนะ ก็ไม่ต้อง ไปไกลเดี๋ยวฝนมันจะตก ฝนจะตกก็จะกลับละดวงอาทิตย์ไม่มีนะวันนี้ ไปเอเชียม โอ้ยเหนื่อย <coughs> ว้าว โอเค ก็ Pai.thailand SGM ก็ขอจากลาท่านเพียงเท่านี้เนาะเดินทางอ้อมมาอ้อมหนึ่งละ ฝนจะตกเราจะกลับ ไปที่ city กันแล้วเนาะไปเข้าไปในเมืองแล้วครับ โอเคท่านที่ติดตามก็ ไปเที่ยวไหนเนาะ ขับรถด้วยความปลอดภัยนะ ก็มีน้ำใจให้กันละกันนะครับ Pai.thailand SGM ก็ขอจากลาด้วยบรรยากาศ ทางลงปายแคนยอน Pai.thailand SGM สวัสดีครับ สวัสดีครับ Welcome.
I know. Wow. That's so cool.
เช็คเลยฮะ Be careful นะ
Oh my god, it's so scary.
เช็คเลย เช็คover there เช็คเช็คเลยโหโท
Do I just throw?
โชโชเลย three two one go. <laughs> Many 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 ครับเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เดี๋ยวเล่นกับฝรั่งแป๊บหนึ่ง